วิธีเปลี่ยนรหัสผ่าน ไอ จี เราจะได้รหัสผ่านใหม่มาใช้งานนะครับ มาดูขั้นตอนกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับให้กดเข้าไปที่ ไอ จี เสร็จแล้วนะครับกดโปรไฟล์ทางด้านขวาล่าง ต่อไปกดขีดสามขีด จากนั้นเลือกเมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เสร็จแล้วกดไปที่ศูนย์บัญชี หน้าต่อไปกดรหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย ต่อไปกดเปลี่ยนรหัสผ่าน หน้าต่อไปนะครับให้เลือกบัญชี ไอ จี ที่ต้องการจะเปลี่ยนรหัส เมื่อเข้ามาที่หน้านี้ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนรหัสผ่าน ไอ จี ในหน้านี้ได้นะครับ ก็ให้ใส่รหัสผ่าน ไอ จี ที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบันเข้าไปในช่องที่หนึ่ง ตรงนี้นะครับป้อนให้ถูกต้องครบทุกตัวอักษรเนาะ ป้อนรหัสผ่านเดิมเสร็จแล้วนะครับ ให้มากดช่องที่สอง รหัสผ่านใหม่ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆสร้างรหัสผ่านใหม่ ไอ จี ของเพื่อนๆเข้าไปได้เลยนะครับ โดยที่รหัสผ่านนะครับจะต้องมีความยาวอย่างน้อย หก ตัว ในรหัสผ่านนั้นนะครับแนะนำให้มีทั้งตัวอักษร ตัวเลข หรือว่าสัญลักษณ์ผสมกันนะครับจะทำให้รหัสผ่านมีความปลอดภัยมากขึ้นก็กำหนดหรือว่าสร้างรหัสผ่านใหม่ของเพื่อนๆเข้าไปในช่องนี้ เมื่อเสร็จแล้วนะครับให้มากดในช่องที่สาม ช่องที่สามนี้นะครับให้เพื่อนๆพิมพ์รหัสผ่านใหม่ให้เหมือนกับช่องที่สอง ก็พิมพ์ให้ตรงกันครบทุกตัวอักษรเลยนะครับ เมื่อตรงกันแล้วให้กดเปลี่ยนรหัสผ่านปุ่มนี้เลย ในหน้าต่อไปนะครับมันจะขึ้นว่าเปลี่ยนรหัสผ่าน ถ้าขึ้นในหน้านี้นะครับก็แปลว่าตอนนี้เพื่อนๆนะครับได้เปลี่ยนรหัสผ่านในบัญชี ไอ จี เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้นะครับเพื่อนๆก็ใช้รหัสผ่านใหม่ใน ไอ จี ได้เลยนะครับ รหัสผ่านเก่าเราไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับอ่าและทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านใน ไอ จี ซึ่งวิธีนี้นะครับจะเป็นในกรณีที่เรายังจำรหัสผ่านเดิมของ ไอ จี ได้เนาะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ลืมรหัสผ่านเก่าให้ย้อนกลับไปดูคลิปวิธีเปลี่ยนรหัสผ่าน ไอ จี แต่ลืมรหัสเก่า สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดให้ย้อนกลับไปดูคลิปนั้นแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้า ไอ จี ไม่ได้เพราะว่าลืมรหัสผ่านเนาะก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปแก้ลืมรหัส ไอ จี เข้าไม่ได้ สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รหัสผ่านใหม่ของ ไอ จี เนาะโอเคครับหวังว่าจะครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ